ประวัติไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี ประวัติส่วนตัว ชื่อจริง ภัทรเดช สงวนความดี ชื่อเดิมอัครเดช สงวนความดี ชื่อเล่นไมค์หรือไมเคิล เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร สังกัดช่อง เจ็ด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ผลงานเด่นที่ทำให้เป็นที่รู้จัก บทบาทพวันจากละครแม่ค้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บทบาทเลอสันจากละครคมพยาบาทในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บทบาทสวัสดิ์จากละครใยกัญญาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บทบาทคิมหันจากละครรอยรักแรงแค้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บทบาทสิโรธท่านศรีจากละครอตีตาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บทบาทคันชิตจากละครโนราปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บทบาทเคนจากละครนายฮ้อยทมิฬปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บทบาทดินแดนจากละครเล่รักบุษบาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บทบาทภูผาจากละครมัทุรสโลกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ระดับปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เอกภาษาจีนธุรกิจมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งเป็นหลักสูตรที่ต้องเรียนปีหนึ่งและปีสี่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ส่วนปีที่สองและสามเรียนที่เมืองฉงชิ่งประเทศจีน และเมื่อจบการศึกษาจะได้รับปริญญาบัตรสองใบทั้งไทยและจีน จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง ไมค์ ภัทรเดชเข้าวงการบันเทิงจากการเข้าร่วมการประกวด Dutchy Boy and Girl ปี สองพันหก โดยได้รับตำแหน่งรองอันดับสองจากการประกวด ต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด หนุ่มไมค์ก็ได้เข้าร่วมการประกวด Men Help Guy Challenge จนได้มาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงทางช่องเจ็ดจนถึงปัจจุบัน และก็ได้มีผลงานละครออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ผลงานละครทั้งหมด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เณรจ๋า เลือดเจ้าพระยา แม่ค้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยมบาลเจ้าขา ตอนทางเดินที่เลือกได้ คมพยาบาท ใหญ่กันยา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รอยรักแรงแค้น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาตีตา โนรา บัลลังก์หงส์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายฮ้อยทมิฬ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เล่รักบุษบา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดวงใจขบฏ มัทุรสโลกัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คู่แค้นแสนรัก รางวัลที่ได้รับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า Dutchy Boy and Girl ปี สองพันหก สาขาการแสดง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลแคทอวอร์ด สองพันสิบห้า สาขาดาราชายหน้าใหม่มาแรง รางวัลมายาอวอร์ด มายามหาชน สองพันสิบห้า สาขาเพลงประกอบละครมหาชน คู่กับเมลดาสุดศรี รางวัล Seventeen Choice Award สองพันสิบห้า สาขาดาวดวงใหม่ในหมู่ดาว ดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งปี รางวัลเทวาธิราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาขาคนดีอาสาพัฒนาสังคม รางวัลโอเคอวอร์ด สองพันสิบห้า สาขาขวัญใจชาวสีม่วง รางวัลสตาร์ไลท์อวอร์ด สองพันสิบห้า สาขาพระเอกดาวรุ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลแคทอวอร์ด สองพันสิบหก สาขาสุดยอดหนุ่มปังแห่งปี รางวัลมายามหาชน สองพันสิบหก สาขาดาราชายเจ้าเสน่ห์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลฮาวอวอร์ด สองพันสิบหก สาขานักแสดงดาวรุ่งชาย รางวัลแคทอวอร์ด สองพันสิบเจ็ด สาขาหนุ่มปังแห่งปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัล เอ็ม ไทย Top Talk About สองพันสิบแปด สาขานักแสดงชายที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด รางวัลแคทอวอร์ด สองพันสิบแปด สาขาหนุ่มปังแห่งปี รางวัลเนตรอัยรา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลฮาวอวอร์ด สองพันสิบเก้า สาขา How Shining Actor Award